ทุกคนดูผู้หญิงคนนั้นดิบาทหลวงเขาไปขอรับบริจาคเนาะ เขาก็ทำหน้าบูดหน้าบึ้งเหมือนไม่ค่อยมีเงินเลยอะท้องอยู่ด้วยใส่เสื้อผ้าก็เก่าๆแต่ก็ยังให้นะให้เหรียญเออแล้วก็บาทหลวงก็เอาจานเอาเหมือนถาดนะเนาะเออเอาไปบริเอาไปให้คนอื่นใส่เขาก็ใส่ทั้งเหรียญทั้งแบงค์นะเฮ้ยแกมาแอบดูเห็นหูในกระเป๋าอ่ะว่างเปล่าไม่มีเงินไม่มีของอะไรเลยอ่ะแกก็เลยแอบเอากระเป๋าไปนะบาทหลวงอ่ะทีนี้เขาก็บริจาคกันจนเต็มถาดแล้วเนาะเต็มจานแล้วก็เลยเอาเงินนั้นมาเทใส่กระเป๋าเออใส่กระเป๋าเสร็จเออก็เลยบริจาคต่อรับบริจาคต่อหูบริจาคไปบริจาคมาได้เงินเต็มกระเป๋าเลยดูดิทุกคนเสร็จแล้วทำไงต่อบาทหลวงก็แอบเอามาวางไว้ข้างๆคนท้องนะไม่ให้เขาเห็นดูดิ <laughs> นอนก้มมา แต่สุดท้ายคนท้องก็หันมาอ่ะจะเอากระเป๋าอ้าวทำไมมีเงินเต็มกระเป๋าเลยอ่ะร้องไห้ดีใจใหญ่เลยอ่ะ โอ้โหดูดิแล้วพวกคนก็พากันมาปลอบใจใหญ่เลยเออเขาบริจาคให้ตัวเองนั่นแหละเขาสงสารเออมีน้ำใจกันจังเลยอะน่ารักจังเลยอะ